สวัสดีค่ะ มาได้จ้า วันนี้จะพาไปเก็บเห็ด นั่งรถไฟไปกับเรานะคะ เพราะว่า อยู่บนรถไฟจ้ะ อยู่บนรถไฟเขาต้องปิดปากปิดจมูกแล้วจ้ะเด้อเราจะพาไปเก็บเห็ด ไปพ้อกันอยู่ในป่าเนาะจ้ะเนาะ ไปกันเลย นี่จ้ะบริเวณหาเห็ดเป็นแบบนี้จ้ะ นี่ ป่า ติดทางไปเบิดจ้ะหม้องใดก็ติดทางบ่เป็นตาย้านดอกจ้ะ บ่รกพร้อมจ้ะ นี่ ประมาณนี้จ้ะบริเวณประมาณจั่งซี้จ้ะหาไป นี่ หาไปเรื่อยๆตามนี้เลยจ้า นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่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 ดอกหนึ่งจ้ะนี่นี่ นี่ อืบใกล้ๆกันจ้านี่จ้ะ ดอกหนึ่งนี่ อยู่ใกล้ๆกัน เดจ้ะ สวยงามสวยงามเลยจ้ะพี่น้องกันจ้า อืม งามคักงามแน่จ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ
อืม อ้อยตัด
ห้อยตัดขาเต็มเลยนี่นี่นี่ดอกหนึ่ง เพิ่นเอาไปบ่เบิด เพิ่นบ่เห็น ก็เหลือไว้ให้เฮา <laughs> นี่จ้ะ เอาไว้ให้เฮา น้อยๆไม่มีเพื่อนเหรอ อะ อะจับเอามันสิเปื้อนหมู่
เราไปหลายดอก
นี่จ้ะดอกหนึ่งนี่จ้ะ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 โอ้ยย่างกายไปบางยานี่บ่เห็นจ้ะนี่ ลบหูลบตาดีดีเด้อจ้ะเห็ดอันนี้ <laughs> นี่จ้ะ เพิ่นหลบดีดีนี่ เห็นบ่ หลบเฮาดีขนาดนี้นี่ล่ะ งามสะอ่อนจ้ะ ดอกงามๆเลยรุ่นแบบนี้ นี่จ้ะ ดีจ้าอยู่ไสล่ะเห็นอยู่เมื่อกี้นี่อยู่ไสจ้ะอยู่ไสจ้ะอย่าแอบนะคะจงออกมานี่จ้ะ คนกับเห็ดทอกันจ้ะ คนกะหลายเห็ดกะหลาย เห็ดกัน สิเมิดคนกะสิเมิดจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง สงสัยเพิ่นมาแต่เช้าจ้ะคน มื้อนี้เราออกมาอยากสวยแน่จ้ะ เลยเห็นแต่ฮอยตัดขาเพิ่นจ้ะเด้ สวยงามคือกันจ้ะสวย สวยงาม นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าดอกหนึ่ง ฮอยอันแต่เพิ่นเอาดอกใหญ่ๆจ้ะดอกน้อยๆนี่เพิ่นเหลียวบ่เห็น โอ้ยนี่จ้ะโอ้ยเหยียบเพิ่นเหยียบ ถูกเหยียบจ้ะ ถูกเหยียบขาแต่ว่าหัวยัง นี่จ้ะ หัวยังถูกเหยียบขากับลูกเพิ่นแตกเลยจ้ะ ผู้ใดบู้มาเหยียบจ้ะเพิ่นบ่เห็น เพิ่นบ่เห็นเพิ่นเลยย่างเหยียบจ้ะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิงเบิง เบิง อยู่กลางเดินเอิดเติดจ้ะ ว้ายคนเฝ้าคนบ่เห็นจ้ะ แตะล้มหน่อยนึงจ้ะเกือบ เกือบมันเหยียบ ผู้ใดบุมาก่อน อืม มาก่อนเกือบเหยียบ สงสัยมันก้าวข้ามเพิ่นไปพอดีล้มแม่แม่อยู่จ้ะ มีอีมัดน้อยด้วยตัวหนึ่ง นี่จ้ะ จ้านี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้านี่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  ขาวจูนพูนเห็นบ่จ้านี่ โอ้ขาวจูนพูนงามงาม เห็นบ่จ้าเห็นบ่ โอ้ย บ่มีหมู่บ่น้อ หาตั้งแต่มีดอกเดียว นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องอยู่ติดติดกันจ้าพี่ อันนี้อยู่ในต้นไม้ พี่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  ยานี่อยู่ข้างนอกจ้ะโอ้ย นี่จ้ะ อืม อึบ พนักงานม่นพนักงานมุดจ้ะนี่ เบิ่งมีหมู่บ่จ้ะ ตาดีๆเด้อจ้าตาบ่ดีหาบ่เจอ นี่จ้ะ บ่ หาเบิ่งอีกจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกนี้ แม่นบ่จ้าแม่นบ่มาเบิ่งมาเบิ่งซอยกัน เบิ่งเบิ่งผู้ใดเห็น โอ้โหคือสิดอกใหญ่เบิ่งคิดว่านี่ <laughs> แม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง โอ้ ปาด โอ้นอนท่าเราเมื่อย เปิดนอนคู่ลูก สร้างบ่มีผู้ใดเห็นเจ้าเนาะพุ่นน่ะ ปาด อืมเป่ามดจ้ะมดติดหน้าโทรศัพท์เป่ามด โอ้ ปัดปัดปัดดอกเดียวจ้ะ เปิดดอกเดียวหูรูนางอยู่ก็ได้ อืม มาเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาอยู่เลยจ้ะ สะออนหลายนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าดอกหนึ่งพี่พี่พี่ พี่พี่ หูรูอยู่พี่จ้ะพี่ พี่นี่ บ่จ้าเห็นไหมจ้าขาสวยมากเลยพุ่นน่ะ โอ้แต่ละดอก <laughs> โอ้ยบ่มีหมู่บ่จ้าพุ่นน่ะ อืม พุ่นน่ะ มีอีมาสด้วยจ้ะ บ่มีหมู่บ่จ้าบ่มีหมู่บ่จ้า หาเพื่อนสิจ้า หาเพื่อนให้หน่อยจ้า จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นพุ่นพุ่น อยู่ไหนพุ่นจ้าพุ่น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  ไปพาไปเอา เมื่อกี้นี่เห็นดอกน้อยๆก็เลยถามเราว่า เราอยู่ผู้เดียวว่าบ่มีพี่มีน้องบ่ว่าซั่น เลี้ยวไปเลี้ยวมาเลยเห็นจ้านี่ จ้ะ พุ่นน่ะ จ้ะโอ้ มีแต่อีมาเต็มเลย จ้ะ สวยงามอลาม นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ฝรั่งย่างกายไปเขาบ่เห็นเห็ดจ้า โอ้ยงามได้งามว่ะเออพุ่นน่ะ เห็นฝรั่งย่างออกไปนึกว่าเขาว่าบ่มีเห็ดย่างเข้ามาเห็นแต่เห็ด นี่จ้ะ งามคักงามแน่ อืม สวยงามเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ติดทาง แม่หยังนี่น่ะ ปฏิโทปฏิทังติดทางเลยจ้ะ ป๊าด คนไทยเต็มย่างยานี่ เพิ่นบ่ เพิ่นบ่เห็นจักคน ย่างอยู่ยานี่ตั้งหลวงหลายคน อืม อืม งามแท้งามว่ะ
ป่าบ่เป็นน้อยๆนะอันนี้ก็ได้
ติดทางจ้ะอันเด นี่หนทาง <laughs> นี่จ้ะหนทาง ป้าหาเห็ดเห็นบ่ เป็นแบบนี้จ้ะ นี่ ป้าหาเห็ดเอา จ้ะ ติดทางอ้อยต้อยแบบนี้เลย ไปเป็นร่องเป็นร่องไผมันจ้ะ ติดทางอีกจ้ะดอกนี้ เหลือ หูเหลือตาเขามาจังไหนบู้จ้ะ นี่นี่นี่ นี่จ้ะนี่นี่นี่ นี่ โอ้โอ้ไม่ดีดจ้ะ อู้ หัวดำพุ่นน่ะ เงาขาพุ่นน่ะ อืม นี่มาจ้ะ งามจ้ะ เห็นบ่ ติดอยู่หนทางหัว หัวอันออกดำดำ เซฟคือกันจ้ะนี่เบิ่งขาเพิ่น งาม งามคักจ้ะ หากันต่อไป จ้ะเบิ่งเห็ดเฮา วิว ล้นกระตาน้อยอีกแล้วจ้าวันนี้บ่แม่นน้อยๆเด้อจ้านะ ล้นกระตาน้อย